สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินกระท้อนกัน นี่เลย ว้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวมาเจ็ดลูก
Wow.
เป็นกระท้อนหวานครับ ลูกไหนก่อนดี เดี๋ยวนะครับ วางก่อนครับ ออกเลย ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่า ออกเลยครับ ต้องลองเนาะ เพราะว่าจะหวานหรือเปล่า ปอกเลย ปอกก็ไม่เป็น ปอกนี่ได้เปล่า กินกันสดๆ เลย ปอกไม่เป็นครับ ขออภัยด้วยนะครับ ปอกไปเรื่อยฮะ กินเปลือกด้วย เสร็จแล้ว ว้าว ผ่าแบบนี้ครับ
Wow.
อันนี้จะกินแบบสดๆ เลยนะฮะ วางก่อน เดี๋ยวมาดู ว้าว ลองชิมดูซิว่ามันจะหวานไหม เนี่ย ไปเลยครับ หวานครับ เม็ดมันหวานมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมเปลือกกัน นี่ครับ วางนี้ไปก่อน ไอ้บางๆ ขอไม่กินนะ อร่อยครับ แล้วฝาดๆ หน่อย เอาพอกินได้ เอาต่อไปเลยฮะ ข้างในมากๆที่มันเป็นปุยฝ้ายมันจะหวาน
Wow.
ที่มันติดกับเม็ดนะ ถ้าออกมารอบๆเนี่ยนี่ก็จะเริ่มฝาดละ อร่อย เยี่ยมอ่ะ กินต่อ ว้าว กินได้ทั้งเปลือก อร่อยมาก เยี่ยม ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ แวบๆ อร่อยครับ หวานเจี๊ยบ กินต่อครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ